จริงหรือไม่นะครับออกกำลังกายจนปวดเมื่อยนะครับต้องซ้ำถึงจะหายนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าการปวดเมื่อยตามแบบสามารถหายเองได้ภายถึง 2-3 วันนะครับแต่มีความเชื่อนะครับว่าออกกำลังกายซ้ำในจุดเดิมจะช่วยให้หายขึ้นนะครับหรือหายปวดไวขึ้นนะครับทั้งบางคนยังเชื่อว่ายังเจ็บก็ยิ่งช่วยให้สร้างกล้ามเนื้อได้มากอีกนะครับแม้การปวดนี้นะครับจะจุดเริ่มต้นของความ fit and firm นะครับแต่ที่จริงแล้วหากเราออกกำลังกายซ้ำจุดเดิมทันทีนะครับอาจทำให้อาการปวดรุนแรงขึ้นจนอักเสบนะครับทำให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บรุนแรงกว่าเดิมนะครับซึ่งจะทำให้กล้ามเนื้อไม่พัฒนานะครับนอกจากนั้นนะครับการออกกำลังกายทั้งๆที่ร่างกายยังปวดเมื่อยอยู่ยังทำให้เราถอดใจและยอมแพ้ได้ง่ายนะครับถือเป็นการบั่นทอนกำลังใจตัวเองอีกด้วยนะครับดังนั้นนะครับสิ่งที่ควรทำก็คือนะครับหยุดพักเพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมและทานอาหารโปรตีนให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ดื่มน้ำให้มากๆนะครับเพื่อเพิ่มออกซิเจนในร่างกายนะครับพักผ่อนให้เต็มที่นะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อได้ฟื้นฟูนะครับขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากหยุดพักนะครับสามารถเลือกออกกำลังกายในส่วนอื่นๆนะครับเช่นหากปวดกล้ามเนื้อแขนจากการเวทนะครับวันถัดไปให้เปลี่ยนเป็นการเล่นเวทที่ส่วนขานะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อแขนนะครับได้พักและฟื้นฟูตัวเองก่อนนะครับแล้วให้กลับมาออกกำลังกายแบบซ้ำๆจุดเดิมนะครับหมุนเวียนนะครับสับไปสับมาอย่างนี้นะครับเช่นนี้นะครับจะทำให้ร่างกายของเรานะครับไม่ต้องหยุดพักนั่นเองนะครับและสิ่งสำคัญสุดท้ายนะครับการดูแลนะครับสุขภาพจิตให้เป็นปกตินะครับไม่เครียดเพราะบางคนรู้สึกเครียดนะครับเมื่อมีอาการเจ็บปวดเกิดขึ้นเครียดที่ต้องหยุดพักกลัวจะไม่ฟิตนะครับหรือกลัวที่จะกลับไปทำออกกำลังกายไม่ได้อีกนะครับแต่รู้หรือไม่นะครับว่ายิ่งเครียดมากเท่าไหร่นะครับความเครียดเนี่ยนะครับก็ยิ่งจะไปทำชะลอนะครับการรักษาซ่อมแซมภายในร่างกายของเรานะครับดังนั้นนะครับดูแลจิตใจให้ดีนะครับหยุดพักเพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนนะครับและทำตามคำแนะนำของเรานะครับอาการปวดก็จะหายไปนะครับและกลับมาออกกำลังกายแบบปกติได้แน่นอนนะครับ